พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
มหาบุญใหญ่ในวันที่ 9 กันยายน 2568 ที่จะถึงนี้ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนชาวพุทธทั้งหลาย ร่วมงานพุทธาภิเษกบวชชีพราหมณ์ ในงานพุทธรำลึกครั้งที่ 3 เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการปฏิบัติเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา กำหนดการสามารถลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ได้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป ช่วงบ่ายเริ่มตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมพิธีบวชชีพราหมณ์ และรับฟังพระธรรมเทศนา จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ ร่วมเจริญพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ สลับกันไปตลอดรุ่ง สนใจร่วมงานพุทธรำลึกครั้งที่ 3 สอบถามได้ที่ 0956755870 แม่ชีทวันรัตน์ 0646693599 แม่ชีวนิดา ณ พุทธสถานอุทยานพระพุทธเจ้าวัดป่ามงคลธรรม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่สนใจมาร่วมงานพุทธาภิเษกตลอดรุ่งในงานพุทธรำลึกครั้งที่ 3 ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ นับตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ สาธุ
น้อมบูชาพุทธาพระองค์ เสด็จลงมาเป็นพระธงชัย พระนามท่อนไทย พระกาโกสันโธ พระโกนาคมโน พระกัสสโป พระสากยามุนี โคตโม พระศรีอาริยเมตไตรโย ล้วนตนอพุทโธ มาโปกมาบัง มากังมาเหลื่อม สมขา แด่ทอนวอนพระไตรหน่วยแก้ว แล้วว่าสาธุเด้อ